ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง เนาะ แนวทางตัวเลขสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาครับ เข้าอีกแล้วเนาะพี่น้อง ปู่สั่งรวยครับผม เข้า ต่องวดเนาะ เพิ่นเน้นให้เนาะพี่น้องเด้อเพิ่นให้บนวิ่งหก เนาะอ่าให้มา เนาะหกเจ็ดหกเก้า หกห้า วงกลมให้ หกเก้า เข้าตัวตรงเลยพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับปู่สั่งรวย แม่นต่องวดเนาะสำหรับงวดนี้ เป็นตัวใด อย่าพลาดไปรับชมรับฟัง ตัวเลขจากปู่สั่งรวยนำกันครับผม ครับผม
ว่าว่าจังได
ปูว่างบ่ครับ
บ้างอยู่
โอ้ เอาไปเลยละปูวัดแตกอีกไหม
แต่ขึ้นแล้วคนมาหลายอยู่เมื่อวานมันได้ทั้งหาศูนย์ได้ทั้ง ได้ทั้งหกเก้าได้ ไปส่งให้หมาเองบ่ตอนหกเก้าคลิปแรกๆเลยมั้ย
โอ้ยมีครับครับมีหกเจ็ดหกเก้า
นี่บ่ นึกนึกว่าบ่มี
หกห้า
เออ เออนึกว่าบ่มี
เน้นให้หกเก้าเลยปู
ได้บ่เนาะหมาเองได้ หมาเองได้คือคือหมู่บ่เนาะจังนี้
เอาก็จะได้ตัวได้ ปูผู้เดียวกันเนาะให้ก็ได้
บ่มันคลิปแรกว่ามันหมาเองบ่ได้ว่ามันได้คลิปละละมาจังนี้
<laughs> ได้ครับผมปูเน้นให้ได้หกเก้าวงกลมให้เลยเออตีตีกรอบสี่เหลี่ยมให้เลย
อืมอืม
เอาเอาครับผม เอาสำหรับงวดนี้ไปเลยปู
เป็นยัง แล้ววันนี้แล้วได้แล้วเด้
ฮะ
วันนี้เฮ็ดแล้วแล้วแล้ว
โอ้พี่น้องเอาไปรับชม
ต้องวัดว่า
ต่องวดเลยครับสำรัฐบาลไทยเด้อปูเด้อ
อืมอืม
เอาสิบหกครับ
ต้องวัดเลยฮะ
ครับผม
กำลังนั่ง คำนวณอยู่นี่คำนวณแล้วตั้งเมื่อวานเนี่ยเบิ่งตัวใหม่ซื่อดอก
เอ่อบ่เอาเอาข้างๆรถปูเอาแก็บใจเลยเอาแก็บแก็บเลย เอาตรงๆคือวางหันแหละ
ว่ามันมันก็สิเข้าขึ้นอันเก่าคือเก่าคือแรกคือเก่านั่นล่ะ
ครับผม
มันสุดท้ายว่ามันก็ยับไปยับไป
<laughs> เอาพี่น้อง
ใช่ใช่เออ และเดียวมันก็สิเข้าสุดท้ายมัน มัน เนี่ยมันเลขคำนวณละมันจักสิเข้าจุดใดแน่
ครับผม
แต่ว่าจุดแรกเข้าที่แรกละมัน มันมาตรฐานกว่าโม
อ่า
มันก็ยับไปก็ยุบตัวเก่าเอาเอาเลยบอกให้จังได
เอาเลยปูเอาเลยครับผม
เตรียมสมุดปากกาแล้วสิ
ครับผมรูดอย่างเดียวได้มาหาแห้งบริรอดไอ้ปูเอ้ย
เตรียมแล้วก็
ครับ
เอาเลขเอาเลขตั้งหลักก่อน
ครับผม
อาจารย์บ่มักแต่จังจับก็เอากันเอง
เอาครับผม
อ่ะ เลขตั้งหลักบนล่าง
อ่า
จัดไว้ก่อนเอาศูนย์
ครับผมโอ้ศูนย์
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
ห้าแล้วกันว่า
ครับผม
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวความมีหกตัวแถวนี้ไม่เก็ตได้ครับคุณจักหน่อย
จังหวะปูหลายกว่าเก่าอยู่เนาะ
เกินไปตัวหนึ่ง
ครับผม
อ้าวจับกูจับกูกุ้มบนกุ้มบน
โอ้ อ่า
เขียนไว้กุ้มบนนะมันมีกุ้มบนกุ้มล่าง
จับ ครับผมบน
มาบนล่างแต่ว่าแยกให้อยู่
ครับผม
กุ้มบนศูนย์ห้า
บนศูนย์ห้า
ศูนย์เจ็ด
อืม
ศูนย์เจ็ด
ครับ
เก้าศูนย์
อืมศูนย์มาอีกว่าปู
สามคู่นี่แหละศูนย์มากคือเก้ามันยืนอยู่ มันมาท่านจริงเนี่ยศูนย์ ยังสิมาอีกเยอะ
อืม
มัน
อืม
มันเป็นวัน มันเป็นวันอาทิตย์แม่นว่า
ครับ
จัง มันจังเขาจังเขาจังตามไปอีกเนาะ
ครับ
บานี้มันเหล็ก เหล็กมันมาก บานี้ก็วิ่ง
อืม ครับ
เก้ากับศูนย์ ถ้าวิ่งตัวเดียวเอาวิ่งวิ่งตัวเดียวก็ได้เอาเก้าไปเลย
วิ่ง วิ่งเก้า
เอาตัวเดียวขันตัวตัวล่องมากกับเก้ากับศูนย์นั่นแหละ
ครับผม ว่าว่าวิ่งหกเนาะปูเนาะปูวงกลมให้
เออวันนี้
หก
วันนี้ปู่ก็อยากให้จัดตัวเดียวก็เก้าเอาเอาเอาเก้าศูนย์นั่นละไปเอาสองตัวหลดเอา
ฮะ
เอาเอาเก้านั่นละ ที่ศูนย์ที่ใส่น้ำบ่ใส่ก็แล้วแต่
อืม ครับผมครับผมอ่าก็มีเก้ามีศูนย์นี่แหละเนาะปูเนาะอยู่นี่ก็มีศูนย์
เออมันก็มีเอาเอาเก้านั่นละนี่เก้ามีศูนย์คือเก้า
อ่า อ่า <laughs> เออ
แล้ววันนี้ก็
อ่า
กระตุกผมกับเก้าศูนย์
โอ้ โตเก้าศูนย์ครับผมตัวเนียนๆได้อพี่น้องเด้อ
ตัวล่องตัวเบียดคักๆเลยกับศูนย์เกต
อ่าอยู่ใกล้ๆกันนี่เต้
ตกตกกันศูนย์ห้า
อืม อ่าตัวกัน
อันนี้กลุ่มบนเด้อ
ครับผม เอาในชุดบนครับ
ว่ามัน ว่ามันสายเขามาอีกก็เอาชุดบน
ครับผม
สายปูเขามาอีกปึ๊ดๆนะ
อืม เอาแล้ว
เก้าเจ็ด
อันอันอันไหนปู
สุดไปสุดล่างมาเริ่มสุดล่าง
โอ้ล่าง อันนี้
เก้าเจ็ด
อันนี้ล่างครับผมพี่น้อง
อืม
เก้าเจ็ด
สามสี่
สามสี่
สายหมาสายแห้งหมาแห้งสายปูก็ว่าจักเขามาปึ๊ดปึ๊ดอยู่ นี่ฮะ ฮัลโหล
ครับผม
เดี๋ยวว่ามัน ที่ฮะเขียนยัง
เขียนอะปู
เจ็ดแปด
เจ็ด แปด
สามตัวว่าท่านไหนได้สามตัว ว่าท่านไหนจับ แล้วว่านี่ก็
โอ้
ตัวเลขวิ่งกับเจ็ดเก้านั่นละ
อืม
เอาเก้าคือเก้านั่นละ ตัวตัวหลังมันมากอันเก้าเจ็ดนั่นละตัวหลังมันมาก
อืม
แต้มซื่อๆหรอก
โอ้วิ่งเก้าบนล่างไม่ตัวไหน
อืมจัดบนรางไปเลย
อืม
ตัวกลมก็เก้าเจ็ด
โอ้เก้า
ตัวเน้น ตัวล่องมากก็สามสี่
เก้า ครับผม
ตัวกันก็ สี่ห้า
อืม
ตัว ล่องอีกตัวหนึ่งเจ็ดแปด
ครับผม
จำนี่ละเออ
เอาพี่น้อง เนาะ
ฟันกันเลยเอาให้
นะ
ลำลำรวยๆกันเลย
คือ <laughs> เออบ่ฟอดอ้อมบ้านบ่ปูบ้านไทบ้านแม่ว่าเพิ่นเนาะ
แม่ออกมันตั้งไหนกับแม่ออก แม่ออกอันว่านักบันไดดิแม่ออก
เตี้ย
เพราะว่าเขาจะว่า ตั้งไหนเจ๊เขาจะว่าเลขมันซื้ออะไร
โอ้มัน
เลขมันเลขมันกันหลายโบทตั้งชื่อตัวใดเขาจะว่าตัวใดมันก็กันเวิร์ด
อ่าโอ้เจ้ามือย่านหลายติปัว
เออบัดบัดสุดท้ายมาอันทั้งทั้งหนึ่งทั้งนี้ว่าว่ากันดอกแต่ว่ามันเขาจะว่ามันมันประมาทไปมามาหาศูนย์มาหาศูนย์เขาก็กันตัว
ครับ อ่า
มันก็ไปเมื่อไรตัววัน
เออ
พอปันได้ดอกได้เยอะได้ได้ก็ว่าหลายปันได้หมด
ครับผม โอ้เอา
คนใดคนใดกันเยอะได้ฟันกันหลายคนเยอะ
โอ้เอางวดนี้เอา
พวก
เอาไม้แล้วปูเนาะ
ฟังฟัง ฟังข่าวทั้งพวกสายสว่างคนได้หลาย
หืม
สายทั้งสว่างคนสายทั้ง
เอฟ ซี ทั้งบุตรติปู
เอฟเอฟเอ็มินทั้งคุณทั้งเอฟซีทั้งคุณได้หลาย
โอ้
ได้กันทุกคนอยู่
ครับผม
เอฟซีทั้งทั้งสว่าง
ครับผม
เสียทั้งหมด
อืมเอาพี่น้อง
เพราะว่ามันมันเข้าทั้งสองตัวเลย
ครับ
ถ้ามีตำนี้ละกันทั้งไรกันทั้งว่ากันอีกมาอีกเด้อโทรมาอีกถามมึงอีกเด้อ
ครับผม ครับผม
ตั้งเทียมันหนุ่งยากก็ไม่โทรบอกนี่คันว่าได้โทรมาถามลงเทียก็บ่ขึ้นพ่อโทรมาเอา
ครับผม ครับผม
อันเลขซุ่มนั้นก็ติดต่อได้นะแม่นว่า
โอ้ครับผม
อันสายนั่นสายเมียงนอกเมียงหน้านั่น
โอ้บ่ทันได้โทรหาเพิ่นอยู่ปู่
บ่เดี๋ยวบ่ตะกี้แม่ติดต่อได้นะแม่นว่า
ครับผม
แต่ก่อน
ครับ
เออนั่นละคือเก่านั่นละ
เอาครับผม ครับผม
อายุไกลกันนี่ละเออทำนี่ละมีทำนี่ละ
เอาครับผมเนาะเอาขอบคุณครับผม
อ่า
เอา ตามนั้นนะพี่น้องเด้อเอาปูเพิ่นให้แนวทางมาแล้วเนาะ ปู่สั่งรวยครับผม ปู่ สั่ง รวยครับผม งวดประจำวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ บน เก้าศูนย์ ตัวเน้นเนาะล่างเก้าเจ็ดวิ่งบนวิ่งล่างวิ่งเก้าเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวเน้นๆอย่าลืมอย่าพลาดเนาะจะอ่าคือยังปูนเน้นให้มากคือ นี่หัวเก้าเนี่ยเนาะงวดที่ผ่านมา เอาพี่น้องเด้อฝากไว้ครับผมสำหรับแนวทางปู่สั่งรวยครับขอให้มีโชคมีหมานไปน้ำกันสำหรับงวดนี้เนาะขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่อง ขอให้ ร่ำรวยสุขุสุขคนสวัสดีครับ